การละเล่นพื้นบ้านของพี่น้องไทยโย้ยนะครับโดยเฉพาะเยาวชนนะครับซึ่ง เป็นนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านอากาศนะครับบ้านอากาศนะครับระดับตั้งแต่ป สาม ปสี่ ปห้า ปหกนะครับ ซึ่งเขาก็ได้สืบสานประเพณีวัฒนธรรมของไทยโย้ย นะครับ ซึ่ง ในชุดการแสดงนี่ก็ได้รับความเอื้อเฟื้อนะครับจาก ทางโรงเรียนบ้านอากาศนะครับโดยเฉพาะท่านทางท่านผู้อำนวยการสมภพดีวันชัยแล้วก็มีผู้ที่ฝึกสอนนะครับ ท่านอาจารย์ คุณครูคณิตชัยใจจักรนะครับและก็คุณครู อมรรัตน์สายวิบูลย์นะครับคุณครูอลงรักยามา นะครับ และก็อีกหลายๆท่านที่มีส่วนร่วมในที่นี้ โอ้ย นอ พระนางเอ๋ย ยำเอ๋ยบ่อยากพาเจ้าภาคน้องให้มองมองใน พระไทย จากแม่นกำดอกอันใด จังได้ไล่พระนางน้อง เกิดเห็นเดเกิดเห็นของความเฮาเอาดอกลำเลยยามบุญตู น้องยังหมู่แล้วและให้น้ำตาย้อยก่อนสั่งลา ยำเอ๋ย หวนเอ๋ยถึงแม่นอายจากน้องข้ามของจากสู่แดนไกล ถึงสีหนาวแดนใดบ่อ่อนไหล ของบ้านประเพณีเฮานั้นหักษากันให้มันแน่น อย่าได้ไหลลาที่ดอกมูลเข้าแต่เก่าหลังหันเด โอม เสเอ๋ย หอมเท้าเอ๋ย เกิดฮอดดีเกิดฮอดดินดอกแดนกว้าง เมืองหลังแต่ข้าวก่อนเอาดี กินกระแตและนกเขา เขาเคยไล่หนู เมื่อ ร้อยเจ็ดสิบกว่าปีมาแล้วนะครับ อันนี้ที่เพื่อนนับเอานี่ก็นับเอาตั้งแต่ตั้งเป็นเมืองในร้อยเจ็ดสิบนะครับ ก่อนนำมาเป็นบ้านเป็นเมืองนี่ก็สมนะ มาก่อนหันอีกแล้วยากหน่อยก็บ่ต่ำกว่า ยี่สิบสามสิบ ปีนะครับ ก็ได้นำเอาทางศิลปะวัฒนธรรมหลายๆอันหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าเป็นวัฒนธรรมของการ แต่งกายนะครับพี่น้องไทยโย้ยนี่ก็ สีน้ำบสูตรศาสตร์คือพี่น้องไทยอื่นนะครับ สีก็เป็นสีกรมท่านะครับจาก ผ้าคาม แล้วก็สีขาวเป็นสีพื้นของของผ้า นะครับของผ้า อันนี้ในการ สืบสานนี่ก็สืบสานทั้งท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติเห็นนี่ก็ได้ สืบสานด้วยการถ่ายทอดให้เยาวชนนะครับเพราะว่าจะเป็นทางการละเล่นดนตรีการฟ้อนการรำนะครับหลายๆอย่าง นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หลังจากการแถลงข่าวแล้วยังมีอีกรุ่นหนึ่งอีกครับให้เห็นว่า พี่น้องไทยยุ้ยเฮานี่นี่ก็ได้ อนุรักษ์และก็สืบสานประเพณีวัฒนธรรมของของไทยยุ้ยเอาไว้นะครับเพื่อบ่ให้ เสื่อมสลายไปนะครับ ครับในการแสดงชุดนี้นะครับก็ ให้เห็นว่า ไทยยุ้ยนะครับเป็นชุม จังหวะดนตรีจังหวะแรกที่เห็นซาซานะก็คือจังหวะโย้ยอันไทยโย้ยเนี่ยนะว่าซาซาเยินเยิน แล้วก็มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์อันหนึ่งที่ลงท้ายก็มีคำว่าเหาะนะครับคำว่าเหาะนี่ก็ใส่แทนคำว่าบอกว่าออกว่าอะ ของพี่น้อง ภาคอีสานทั่วไปนะครับแค่ว่าเหาะแล้วแม่ไทยโย้ยโลดนะครับ ครับในปัจจุบันนี้ก็ไทยโย้ยแต่กี้แต่เก่าเพื่อนก็ว่า มีแต่ภาษาเว้าบ่มีภาษาเขียนบ่สามารถบันทึกได้ เป็นเป็นภาษาเขียนนะครับแต่ณปัจจุบันนี้นะครับได้ มีทีมคณะทีมวิจัยนะครับร่วมกับ สถาบัน วิจัย แห่งชาตินะครับซึ่งได้รับ ทุนสนับสนุนนะครับการ ได้ งานวิจัยฟื้นฟูนะครับการบันทึกเป็นภาษายุยแล้วนะครับ ในช่วงแข่งเรือไหลเรือไพ่ไหว้พระแก้วคู่บ้านนะครับซึ่ง ปีบางอย่างเนี่ยก็อยู่ในห่วงของเดือนปลายปลายเดือนกันยายน อันนี้คือจังหวะ ไหลเหือไพ่ของไทโยยนะครับไทโยย ซึ่งจัดขึ้นทุกๆขึ้นสิบห้าค่ำนะครับของทุกปีนะครับโบเวนนะครับโบเวน ซึ่งเป็นความเชื่อของพี่น้องไทโยยที่อยู่ ริมน้ำ อันนี้คือจังหวะไหลเหือไพ่
ซึ่งบุญมหาชาตินั้นสมัยแต่ก่อน การที่เราจะทำบุญในแต่ละครั้ง ก็จะต้องเดินทางไปนิมนต์ หรือเรียกว่าไปใส่ฎีกาบอกบุญ ไปยังหมู่บ้านต่างๆ รวมแล้วก็เป็น สามเณรทายกทายิกาญาติโยมติดตามมากับพระด้วย ที่มาไกลก็นั่งเกวียนกันมาบ้าง เดินด้วยเท้าเปล่ามาบ้าง
ก็ ทาง ท่าน พ่อเมือง ครับที่ท่านได้ให้เกียรติวันนี้ อากาศอำนวยสาวสวยดังนางฟ้าได้ชมและพิรมตื่นตาสุดจะหาใครเทียมได้ น้องสวยคำผง แอบชมเธออยู่รำไป คำครวญชวนฝันไฟหากจิตลงไหล ไม่ไหว อากาศเป็นแดนแสนงามด้วยลำน้ำมีชื่อว่าลำน้ำยามดุจสายน้ำแห่งความชิดไกล หน้าฝนล้นฝั่งก็ยังน้อยกว่าน้ำใจที่ชาวเมืองฟ้ามีให้ไม่เคยขาดสายสัมพันธ์ เป็นแดนแห่งความสวยงามทั่วไปฝั่งลำน้ำงามวิไลดังสักไว้ในแดนสวรรค์ ชาวเมืองสมบูรณ์ด้วยใจผูกพันเรื่นลื่นอยู่ทุกคืนวันชวนสุขชวนฝันไม่สางอากาศอำนวยสวยงามเลิศแล้วยิ่งใดก็งาม